สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Patch Talk เหมือนเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องของสิ่งแปลกปลอมบางอย่างนะครับ ที่หลุดมากับตัว Beta Test สามสิบ ด้วย เรื่องที่ว่ามันก็คือ Black Plague Heart หรือว่า Plague Heart สีดำนะครับ ปัจจุบันนะครับตอนนี้เนี่ยเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนามากๆ แต่ทางผมนะครับก็ไปทำการค้นหาข้อมูลมาแล้ว และข้อมูลที่ได้มันก็มาจากไฟล์เกมจริงๆ ซึ่งชาว modder ต่างประเทศนะครับก็ได้มีการแงะออกมาแล้วเรียบร้อย มา มาดูกันว่าจะมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ไปดูกัน เรื่องที่หนึ่ง Plague Heart สีดำจะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเอง ในส่วนนี้นะครับมาจาก modder ที่ชื่อว่า เอ พี Vision ได้ทำการลงรูปของไฟล์ในเกม ซึ่งในนั้นเนี่ยมีการเขียนระบุว่า Plague Heart สีดำนะครับจะมาเป็น mission บางอย่าง และมีเนื้อเรื่องติดตัวไปด้วย แต่เราก็ไม่ทราบว่าจะมาเป็นแบบไหน จะมาเป็น quest ซีรีส์เหมือน Homecoming หรือเปล่า หรือว่าจะมาเป็นแค่ quest event เท่านั้นก็ไม่มีใครทราบนะครับ ตอนนี้คือเรารู้แค่นี้เท่านั้น เรื่องที่สอง Plague Heart สีดำจะมากับระบบใหม่ที่ชื่อว่า Bane แล้วถามว่าระบบ Bane เนี่ยมันจะทำงานยังไงใช่ไหมครับ จากการคาดเดาของผมนะครับ ผมคิดว่าระบบ Bane อาจจะเข้ามาเป็น debuff ให้กับบ้านของเรา หากเพื่อนๆนะครับทำการเลือกการ์ด leader หนึ่งหรือสองใบ มันก็จะส่งผลทำให้ Black Plague Heart เกิดขึ้นมาด้วยตามจำนวนการ์ดนะครับ เราได้ buff จากการ์ด leader ใช่ไหมน้ำไฟ นู่นนี่นั่น ส่วน Black Plague Heart อาจจะเป็น debuff ที่ส่งผลทำให้เล่นได้ยากขึ้นก็ได้ อันนี้เป็นแค่การคาดเดานะครับ แต่ point หลักๆเนี่ยก็คือจะให้ทราบนะครับว่าในอนาคตมันกำลังจะมีระบบใหม่ที่ชื่อว่า Bane เข้ามานั่นเอง โอเคนะครับเนี่ยแหละนี่คือทั้งหมดของ Patch Talk สั้นๆในวันนี้นะ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมทางผมจะมาบอกเพื่อนๆแบบ Day one แน่นอนครับสำหรับวันนี้ทางผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ